การแก้ error
วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จัก พี่เสือ ยรรยง คุรุอังกูร กรรมการท่านแรกที่จะมาร่วมตัดสินผลการประกวดในโครงการผู้กำกับน้อยซีซั่น3 AI Creator Contest ในหัวข้อการประกวด นิทานโปรด Episode Once Beyond a Time ไปด้วยกัน เบื้องหลังหนัง rom-com ไซไฟที่ทั้งเป็นหนังรักและจินตนาการที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่พี่เสือ ยรรยง คุรุอังกูร ผู้กำกับที่มีลายเซ็นชัดเจนที่สุดคนหนึ่งในวงการภาพยนตร์ไทยยุคใหม่ พี่เสือแจ้งเกิดจากการกำกับภาพยนตร์ 2538 Alternative เป็นหนังปี 2015 ที่เล่าเรื่องความรัก ข้ามเวลาผ่านยุค Alternative หนังเรื่องนี้ไม่เพียงเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง แต่ยังกลายเป็นหนังขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 อย่างแท้จริง ต่อด้วย App War หนังในปี 2018 หนังรักเชิงกลยุทธ์ของคนทำแอปพลิเคชัน ที่พาโลกสตาร์ทอัพมาผสมกับความโรแมนติกได้อย่างลงตัว และเฉียบคมในประเด็นการสงครามการสร้างแอป App War ได้รับคำชมทั้งจากผู้ชมทั่วไป และนักวิจารณ์ในฐานะ หนังไอเดียดี สะท้อนคนรุ่นใหม่ พี่เสือได้นำเสนอผลงานที่เราคุ้นตากันใน Netflix อย่างในซีรีส์ไซไฟโรแมนติก Ready Set Love เกมชนคนโสด ที่ตีความโลกอนาคตผ่านเกมหาคู่ ในยุคที่ผู้ชายเป็น rare item ซีรีส์เรื่องนี้ทะยานขึ้นสู่อันดับ 2 ของโลก ในหมวดรายการทีวีที่มีผู้ชมสูงสุดทั่วโลกของ Netflix และยังติดท็อป 10 ใน 25 ประเทศ และติดอันดับ 1 ใน 3 ประเทศ โดยในประเทศไทยได้อันดับ 2 และเร็วๆนี้กับภาพยนตร์ Someone กับ Someone การกลับมาเล่นกับวงจรวนลูปของความรู้สึกอีกครั้ง ผ่านการแสดงของเต้ยจรินพร และเกรทวรินทร์หนังที่ตั้งคำถามว่า ถ้าเราติดอยู่ในวันเดิม คนข้างๆ จะยังเป็นคนเดิมหรือเปล่า นอกจากการเป็นผู้กำกับ พี่เสือยังเป็นนักเล่าเรื่องที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เขาคือคนที่เชื่อมั่นว่า หนังไทยสามารถมีไอเดียแปลกใหม่ และเข้าถึงใจคนดูได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นในโลกอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต